ระบบงานเครือข่ายเป็นระบบงานที่ดีที่สุดนะคะ ระบบงานที่ดีที่สุดของโลกใบนี้เลยทีเดียวนะคะ ใครๆก็คนที่เข้ามาศึกษาในงานเครือข่ายแล้วจะหลงรักนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเข้ามาศึกษาให้ดีๆเนี่ย คุณจะเลิกนะคะ เรียกว่าคุณจะเลิก คุณจะละทิ้งจากงานที่คุณทำแล้วคุณมาทำงานเครือข่ายอย่างแน่นอน ถ้าคุณเข้าใจและคุณก็นะคะ ได้เข้ามาทำแล้วก็มีผลลัพธ์ให้เราเข้าใจก่อน ส่วนวิธีการเนี่ยเราบอกต่อสอนให้ทั้งหมดได้เลย เพราะว่าเราเองเราก็ทำได้แล้ว เราก็สามารถที่จะถ่ายทอดบอกต่อสอนคุณเนี่ยให้ทำได้อย่างเราเช่นเดียวกันค่ะ ทำงานอยู่แต่ที่บ้านวันละสี่ร้อยบาทเนี่ยก็ได้เป็นค่ากับข้าว แต่ถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ สร้างองค์กรสร้างทีมไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะ อีกสามปีเนี่ยนะคะ หลักล้านคงจะไม่หนีไปไหนอย่างแน่นอนค่ะ นะคะ เออ ก็นะคะ เพราะว่าอะไรโค้ชไก่ถึงกล้าพูด เพราะว่าตัวเองเนี่ยเข้าใจแล้วก็นะคะ เริ่มที่จะนะคะ เราเริ่มเราสร้างทีมเราทำงานทุกวันนะคะ แล้วคนที่เห็นแบบเดียวกับเราเนี่ยมันต้องมีแหละนะ คนที่เห็นแบบเดียวกับเราเนี่ยในงานเครือข่ายของเราเนี่ยสามเจ็ดห้าไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเลยนะคะ แล้วก็วิธีการทำของเราก็อยู่บ้านคุณบ้านท่านบ้านฉันบ้านเธอ แล้วการอบรมหรือว่าการการเรียนการสอนเราก็สอนผ่านออนไลน์นะคะ ขอมีเวลาในการเข้ามาเรียนรู้อาทิตย์ละ ห้าถึงสิบ ชั่วโมง หรือว่าวันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ คุณก็ทำควบคู่ไปกับงานประจำของคุณก่อนนั่นแหละ แล้ววันหนึ่งที่นะคะ รายได้ของงานเครือข่ายของเราเนี่ยนะคะ ที่เข้ามาทำตรงนี้มันแซงรายได้จากงานประจำของคุณแล้วคุณก็ลาออกจากตรงนั้น แล้วก็นะคะมามีชีวิตเป็นของตัวเอง คุณจะมีทั้งเวลา คุณจะมีทั้งสุขภาพ แล้วก็มีรายได้เข้ามาแบบไม่จำกัด แล้วรายได้ของเราก็จะเป็นรายได้ที่สามารถที่จะนะคะ มอบเป็นมรดกตกทอดให้กับลูกหลานของเราด้วย งานเครือข่ายถ้าคุณเข้ามาศึกษาแล้วคุณจะเห็นได้ว่ามันเป็นงานที่เราทำแล้วเสร็จเราเป็นงานที่ไม่ต้องเริ่มต้นใหม่ ด้วยว่าคุณจะทำมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ เป็นงานที่คุณไม่ต้องเริ่มต้นหนึ่งใหม่อยู่ตลอดเวลา ถ้าคุณนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเปรียบเทียบจากงานประจำก่อนหน้านี้ก็ลูกไก่ก็เป็นลูกจ้างงานประจำบริษัทเอกชนมาถึงสามสิบปี หลังจากที่เกษียณออกมาแล้วเราก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่ใช่ไหมคะแต่งานเครือข่ายเราทำครั้งเดียวนะคะ เก็บเรียกว่ายาวไปถึงตลอดชีวิตของเราได้เลย แล้วเป็นงานที่ทำแล้วก็ทำเสร็จเลยไม่ต้องเริ่มต้นใหม่ แล้วงานเครือข่ายเป็นงานที่คุณจะย้ายไปอยู่ที่ไหนก็สามารถไปทำได้ทุกที่โดยที่ไม่ต้องเริ่มต้นใหม่ มันเป็นงานเดียวจริงๆค่ะนะคะ มันเป็นงานเดียวจริงๆที่เราสามารถที่จะใช้ระบบของงานเนี่ยไปอยู่ที่ไหนก็ทำงานได้แล้วก็ไม่ต้องเริ่มต้นที่ศูนย์ใหม่แล้ววันหนึ่งเราจากโลกนี้ไปแล้วนอนหลับไปแล้วไม่ยอมตื่นขึ้นมาเนี่ยนะคะ งานของเราก็สามารถจะส่งต่อเป็นมรดกให้กับลูกหลาน เป็นมรดกให้กับทายาทของเราที่ถูกต้องตามกฎหมายได้เลย โดยที่เขาไม่ต้องเริ่มต้นใหม่ มันเป็นระบบงานที่สุดยอดจริงๆค่ะ นะคะ อยากจะบอกตะโกนดัง ๆ ให้คนทั้งโลกได้รู้ว่างานเครือข่ายมันเป็นงานที่สุดยอดจริง ๆ คุณอยู่ที่ไหนคุณก็ไม่ต้องเริ่มต้นใหม่ คุณจะอายุเท่าไหร่คุณก็ทำได้ คุณจะเพศอะไรคุณก็ทำได้ คุณจะเป็นคนที่จบการศึกษาป สี่ คุณทำได้ปริญญาคุณทำได้คุณด็อกเตอร์คุณทำได้ มันเป็นงานที่โอ้โหนะ มันเปิดโอกาสให้คนเนี่ยทำได้ทุกชนชั้นทุกวรรณะจริง ๆ ค่ะ และเปรียบเสมือนความรักนะ ความรักไม่มีพรมแดน ความรักไม่มีชนชั้น ความรักไม่มีศาสนา งานเครือข่ายก็เป็นเหมือนความรักนั่นแหละค่ะ สวัสดีคุณซานตาค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ งานเครือข่ายเปรียบเสมือนความรักจริง ๆนะคะ รักไม่มีพรมแดน รักไม่มีศาสนา รักไม่มีชนชั้น รักไม่มีการศึกษา รักไม่มีศาสนา รักไม่มีพรมแดน งานเครือข่ายก็เช่นเดียวกับความรักเลยค่ะนะคะ ไม่เลือกว่าคุณเป็นใคร ไม่เลือกว่าคุณจบอะไรมา ไม่เลือกว่าคุณจะอยู่ที่ไหน คุณจะไปอยู่ที่ไหนนะคะ งานเครือข่ายก็ตามติดคุณไปได้เป็นเงาตามตัวได้ทุกที่ โดยที่ไม่ต้องเริ่มต้นใหม่จริง ๆ ค่ะ